เหล่าผู้เข้าประกวดรุ่น F
แล้วค่ะ
นะครับ โอ้โหแล้วนี่ก็จะมีทั้งแบบเขาเรียกว่ารุ่นนี้จะสูงส่งกันทุกคน
ใช
นะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่าเตรียมตัวจะเป็นนางแบบนายแบบกันเลยทีเดียว
่
นะครับ
เห็นแบบนี้เราไม่น่าโตเร็วเลยเราอะ
นั่นน่ะสินะไม่น่าเกิดมาเร็วเลยเรา
อย่าลืมนะคะยิ้มให้กับกรรมการด้วยเพื่อเรียกคะแนน
<laughs> ครับ ครับผม
และรอยยิ้มไม่พอเท่านั้นนะคะผู้ปกครองรวมไปถึงแฟนคลับของน้องๆอย่าลืมซื้อสร้อยไข่มุกเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
ครับ สร้อยไข่มุกครับ ใช่แล้วเพราะสร้อยไข่มุกนั้นจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถได้รับรางวัลมหาชนได้
ใช
ซึ่ง่รางวัลนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งรางวัลมหาชนนะครับจะได้รางวัลถ้วยที่เป็นถ้วยออไกหนึ่งอันแล้วก็จะได้รางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับในประเทศหนึ่งที่นั่งด้วยจากแอร์เอเชีย
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับโอ้โหคนนี้นี่เป็นนางแบบได้เลยทีเดียว หลายๆคนนี่ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับบางคนก็ทั้งสวยทั้งชุดสวยบางคนนี่เอกลักษณ์คือความมั่นใจ
อยากจะให้อยากจะให้น้องๆนะคะทั้งสี่รุ่นทำให้เต็มที่ในวันนี้เพราะว่ามีแมวมองมามากมายเลยรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่มาทำข่าวทำรายการผ้าไทยในวันนี้
การเดินเหิน ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องแล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะเห็นความหลากหลายของการดีไซน์ผ้าไทยออกมา ซึ่งเชื่อได้ว่าในอนาคตนะคะผ้าไทยของเราจะได้รับความนิยมแล้วก็ดังไปถึงทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสี่รุ่นด้วยค่ะ